มาแล้วเห็นถุงแบบนี้นะครับ นี่จากร้าน M Lab นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆน่าจะรู้กันดีว่าเป็น แบรนด์อะไรนะครับ เมื่อวานนี้เราไปเจอมาเราก็จัดมาเลยนะฮะนี่ On นั่นเองครับเพื่อนๆครับ แกะกล่องรอรีวิวกันนะครับ ดูซิได้อะไรมา แทน ร้าน M Lab ที่สาขา Central World ครับเพื่อนๆ โอ้มาแล้วนี่ไง อยากได้มานานแล้วนะครับ คู่นี้ครับเพื่อนๆครับ นี่คือ On Cloudboom Strike นั่นเองครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตเอา อันนี้ออกก่อนนะ เอาละ หมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบกันหน่อยซิ ดูหน้าตาของน้องเขาหน่อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสีที่2นะ สีแรกเป็นสีขาวแล้วก็เป็น ตัดด้วยสีรุ้งใช่ไหมครับ นี่เป็นสีที่2แหละ เพราะว่า สีแรกซื้อไม่ทัน ตอนนั้น ครับงบยังไม่พอด้วย คู่นี้ก็ราคาเอาเรื่องนะครับ เพื่อนๆน่าจะรู้กันดีว่าคู่นี้นี่ถือว่าเป็นราคาที่ 11,500 บาท ก็สูงเอาเรื่องนะครับ ดูความบางของหน้าผ้าซะก่อนนะครับ หน้าผ้าตรงนี้เนี่ยเป็นใยสังเคราะห์ แน่นอนนะครับ แล้วก็มองทะลุถึงด้านในเลย เห็นด้านในเป็น อินโซสีส้มๆนะครับ โฟมใช้ Helion HF นี่ แล้วก็ มันมี CloudTec ด้วยนะ CloudTec มีอยู่นะครับ แต่ว่า มีไม่เยอะอะ มันไม่เหมือน CloudTec อื่นๆ ในรุ่น On อื่นๆนะครับ ที่จะเห็นเป็น ช่องใหญ่ๆ นี่มีแต่ว่ามีไม่เยอะมากนะครับ แทบจะปิดหมดเลย เอาโซก็มีแค่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้ว แล้วก็มีด้านหลังตรงนี้ Carbon Strike นะครับ คู่นี้ผมเลือกมาตรงไซส์นะ 10 US นะครับ จะได้มาเทียบกับคู่อื่นๆด้วยนะ แล้วก็บริเวณรอบข้อเท้าตรงนี้ก็ เป็นรองเท้า Racing นะครับ ก็เลยจะ ทำให้ตรงนี้มันบางหน่อย ด้านในก็มีตรงนี้ กระชับนิดหนึ่งนะฮะ บุนุ่มตรงนี้นิดเดียวเอง เพื่อให้กระชับข้อเท้า เดี๋ยวต้องไปลองจะได้รู้ว่าเป็นยังไง จะเอาอยู่ไหม เชือกก็ดูว่าจะเป็นไนลอน แต่ดูดีนะจับแล้วสัมผัสดีนะครับ ลิ้นรองเท้าแบบบางเลยนะ จำได้ว่า จริงๆ insole มันถอดได้ดิ แต่ผมยังไม่กล้าถอดแรงๆอ่ะ เพราะจำได้ว่า insole เนี่ย insole มันเหมือนเป็นโฟมหนาๆนุ่มๆอีกแผ่นหนึ่งเลยอ่ะนะได้แล้วได้แล้ว นี่เพื่อนดู insole นี่คือ insole แล้วพอถอดออกมาเว้ย แผ่นคาร์บอนอยู่ตรงนี้เลย เห็นชัดเลยนะครับว่ามีคาร์บอนเต็มแผ่นนะครับ คาร์บอน 9T 9T น่าจะเป็นรหัสของคาร์บอนความ หนาแน่น ความดีดเด้งของคาร์บอนนะรหัส 9T เห็นชัดเลย เคาะนี่แข็งมาก ฟังเสียงนี่ แผ่นคาร์บอนเลย และนี่คือ insole ที่มีโฟมอยู่ด้วย insole ที่หนามาก ไม่เคยเห็น insole หนาขนาดนี้มาก่อน หนาเตอะ ตื่นเต้นกับคู่นี้จริงๆนะครับ On IO 120 เขาเขียนรหัสตรงนี้ไว้ผมก็อ่านดูละเอียดเลยนะ On Lighting Lightning ตรงนี้เห็น On Lightning นะ เห็นไหม สีขาวด้วย On Lightning นะครับ จังหวะวิ่ง เด้งเด้ง โอเคคู่นี้นะครับ 10 US นะครับ เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ที่ 222 แม่เลขดีนะ 222 กรัม จำง่ายดี โอเค Swiss Engineering นี่มีตอนนี้มีธงสวิตอยู่ที่ข้างเท้า ด้านนอกนะครับ อ๋อ ตรงนี้มีธงอีกอันหนึ่งไว้ เดี๋ยวต้องไปดูอีกข้าง อีกข้างมีไหมอีกข้างอยู่ไหน ซีว่า เพราะว่ากิมมิคของรองเท้า On ที่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังก็จะมีธงสวิตใช่ไหมครับ แต่ว่าแต่ละคู่ก็จะมีตำแหน่งที่แตกต่างกัน ก็จะมีแค่ ข้างเดียวด้วย <coughs> Swiss Engineering จะอยู่ที่ ข้างเท้าด้านนอก ฝั่งขวามือครับ ฝั่งซ้ายไม่มีนะครับ นี่ On ตัวใหญ่ตะโกนมาแบบนี้เลยดีไซน์สวยงามนะครับ ละเดี๋ยวเราไป ทดสอบแล้วจะกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะครับว่า On Cloudboom Strike คู่นี้เป็นยังไงบ้างครับผม บ๊ายบาย